สวัสดีครับพบกับช่องแมคโครเมืองช้างครับ วันนี้จะมารีวิวการถอดเอ่อ โซ่ตัวเดินครับ ของ DC เจ็ดสิบ อุ้มครับ
พี่
เราต้อง เนี่ยขันน็อตขันน็อตคลาย ก่อน
ไปปะ มันติดสนิมรถบ่เคยได้ถอดโซ่บ่เคยเปลี่ยน มันติดรถมาเลยนี่ มันมีสนิม บ่เคยได้เปลี่ยนดอกโซ่ขางนี่ติดรถมานี่ห้าปีแล้วนี่ อาจจะยากน้อยนึง โอเค
งานได้แล้ว
อ่ะพอก่อน ใช่มันหนอก แปลงร่างก่อน ห้านาทีป่ะ มันกี่บาท ก็ตายเฉยเลย ปีวะ งานละปี อ่ะ งานละปี อืมไปตีฝุ่น
งัดครับงัด
ให้รอยน้ำมันหดให้โซ่มันหยดดึงออกเลย เอาไป ฝุ่นเข้าตากูเฉยเลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เออ เดี๋ยวเข้ากัน เอ้าฝุ่นเข้าตาเฉยเลย เนาะ
คันนี้ ห้าปีแล้วบ่
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้ว เจ้าของขับเอง
โซ่มันจะขาดแล้ว
ก็จะถึงหน้าเกี่ยวแล้วครับก็มารีวิวการซ่อมรถเกี่ยว ก็เหลือสัก อีกหนึ่งคัน แล้วก็อีกหนึ่งคัน เปลี่ยนข้างเดียวบ่
เปลี่ยนข้างเดียวเปลี่ยนข้างเดียวอีกข้างหนึ่งเปลี่ยนได้สองปีแล้วฝั่งนู้น
อ๋อ
อีกข้างหนึ่งเขาเปลี่ยนมาแล้ว
กี่ชั่วโมงนี่พาดูชั่วโมงหน่อย หนึ่งพันสองร้อย
ถอดถอดถอด
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยชั่วโมง เฮ้ย
เพื่อสติ
หนึ่งพันสองร้อย
เอาง่ายๆ
เก้าสิบชั่วโมง
เอาล้อนำตัวบนออก เอาโรลเลอร์ตัวบนออกแล้วดึงออกเลย สามารถทำคนเดียวได้
ถอดอะไรอีก
ถอดไอ้ เขาเรียกแคเรียมั้ง
แค่เรียบน
บล็อก บล็อกเข้าไม่ได้หรอก
งั้นใช้ประแจ
ใช้กุญแจ
ถอดแคเรียบนออก
เฟรมมันนี่เหล็กกล่องธรรมดาเองเนาะ
ครับ
ของให้ช่างเปลี่ยนข้างเดียวครับอีกข้างหนึ่งเปลี่ยนสองปีที่แล้วแล้ว ประหยัดงบ
เพราะข้าวไม่ค่อยมี
เพราะข้าวไม่ค่อยมีเกี่ยวครับ
ปีนี้แรงเหลือเกิน แต่ก็ถือว่าทนนะเนี่ย
ซื้อข้างหนึ่งเท่าไหร่หมื่นห้านะ
หมื่น หมื่นหมื่นห้าร้อยหรือเปล่าหมื่นห้าร้อย
หมื่นหมื่นห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
โอ้
หมื่นห้าร้อยหรือเปล่าแกพูดเมื่อวาน แกไปซื้อมา
ที่ไหนศูนย์นะ
ไม่ของ ร้าน ตะพง
อ๋อ
มันอยู่ในช่วงโปรโมชั่น
มันเหลือใบ
ช่วงนี้เขาซ่อมเยอะเนาะ
นั่นแหละ
เข้าไม่ออก
แต่ไม่ใช่ของศูนย์นะของศูนย์ไม่ได้ราคานี้
โอ้ครับ
ของศูนย์มัน
อันนี้ก็
เท่าไหร่มัน หมื่นเท่าไหร่วะหมื่น หมื่นเจ็ดหมื่นแปดก็ ก็แกบอกว่าใช้ สองปีก็คุ้มแล้ว ราคานี้ สองปีเปลี่ยนสองปีเปลี่ยน
เออจริงเลยเนาะ ซื้อของศูนย์ไซก็ยังว่าแล้ว
ก็ยังว่า ก็ของศูนย์ก็มันก็ไม่ได้ มันเป็นนาดินทรายเนาะ
แน่นนะพ่อ
หืม
แน่น ไม่ออก
บอกได้ไหมนะลูกบอก
ลูกบอกมันไม่เข้า เนี่ยมันติดการตัวเนี้ย
ไหน ก็ลูกบล็อกไม่ต้องต่อไง ตั้งกรอบเด็ก
ต้องถอดเออ
ตั้งกรอบเด็ก ลูกบล็อกเบอร์สี่อยู่ไหน
เกตตัวบน
นี่ไง
ยังไม่เยิ้มนะครับรถห้าปี
ลูกบล็อกยังขยับ จริงๆมันทำคนเดียวก็ได้
เดี๋ยวคันนี้เสร็จก็ เล่นคันใหญ่คันใหญ่รออะไร นี่รอร้านอะไรเปิดครับ วันนี้ร้านปิด
อะไร หรือรอหรือรอ เบอร์สิบสี่หน่วยนาตัววะ
รุ่นดีที่ผมมาวางเลย
ใส่ชนต้นไม้ สิริพงษ์ มีนซี
อ้าว
อุ้มเจ็ดสิบ
พอตัวนี้ออกก็ดึงออกเลยเลยจริงๆมันสามารถทำคนเดียวได้
แต่นี่มันปลอมๆ
อันนี้ปลอมๆหลอกๆ
ช่างประสบการณ์สามสิบวัน
ลง
อืม ช่างขี้เมา
ช่างขี้เมา
พอแล้ว ขี่มาครับขี่เมา
ถอดการ์ดออกถอดแคเรียออกก็ ดึงออกได้เลยง่ายๆมันสามารถทำคนเดียวได้นะ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะมันหนัก
ถ้าขาดข้างหนึ่งกลางนาทำไง
ขาดกลางนาก็เหนื่อยหน่อย
ฮะ
ลงน้ำลงน้ำครับ
เพราะว่า ถ้าถ้า ถ้าบกก็ใครแน่ถ้าน้ำก็
<laughs>
ต้องหมดไม้แผ่นใหญ่แหละ
ดึง ดึงเลย
ขึ้นไม่แรง
จะเดินหนีไม่ได้
หนีไม่ไม่พ้น ถ้าขาด
เดินข้างเดียว <laughs> อะ
เดินข้างเดียวไม่ได้ คูโบต้าเดินข้างเดียวไม่ได้
ไม่เหมือนรถเกี่ยวใหญ่เนาะ
ไม่เหมือนรถใหญ่
ซวยเลย
ถ้ารถใหญ่มันหนุน เดินข้างเดียวประคอง มันประคองได้ไง เอาไปเกาะมา
พอไหมดึงออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติด
จริงๆมันสามารถทำคนเดียวได้นะ
ไม่
ค้อน
นี่ติด
เดี๋ยว
นั่นแหละ
อ๋อ
เสร็จแล้ว
คือมันสามารถทำคนเดียวได้อะ แต่จะเหนื่อยหน่อย
งัดออกแล้วครับ
มันตกยัง มันตีตัวนี้ไม่สุดมันสนิมเพราะรถมันมันติดรถมาน่ะ มันมันล้อ ล้อนำมันมันหดไม่สุด
ใช่ ถ้าหดสิหดหดสุดก็ไม่ต้องถอดอะไรมากมาย
ใช่ถ้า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 ล้อนำหดได้สุดมันก็แค่แค่ดึงออกมาเลย
ใช่
ตอนนี้สนิมเพราะว่ารถเดิมๆเขารถ ไม่เคยได้เปลี่ยน มันเลยยากหน่อย อ่ะเดี๋ยวเอาข้างหน้าก็ได้งั้น
เออข้างหน้าไม่ง่ายกว่าบ่
ข้างหน้าก็น่าจะได้นะถ้าปวดตัวนี้นะ
โอ้ หมาก็จะมาช่วยด้วยโอ้ อ่ะดึง ดึง จริงๆอ่ะงัดแค่นี้ก็ดึงคนเดียวก็ได้
ยัง
เดี๋ยว
ไอ้มืดลบที่ มืดลบ ยังติดอยู่พอ ติด
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ถูกสเต็ป อืม เดี๋ยว เดี๋ยวไปข้างหลังก่อน ให้มันย่อนให้มันย่อนตัวนี้ก่อน เอาแบนลงมาดิ เอาออกมา
อ่าเรียบร้อย
จริงๆมันสามารถทำคนเดียวได้นะ
เนี่ย
ถ้ารู้จังหวะ คือมันมันง่ายๆ
ต่อไปก็รออะไรครับ
มันไม่ได้ยากหรอก สามารถทำคนเดียวได้ อะไรมั้ง
อันนี้ก็เอาไปปลูกผักครับ
ทำได้ไหม
ก็ปลูกสะระแหน่ได้ครับปลูกผักบุ้งก็ได้
ดึงข้างล่าง
อ๋อ
จริงๆมันง่ายๆแต่ แต่เหนื่อยหน่อย
ดูช่าง โอ้
พลิก จบ
นี่ครับ
จบข่าว
เอาปลูกสะระแหน่ได้เลยครับ
ก็ที่เหลือก็เอามาใส่ใหม่ ก็ได้เลย
หนูล้างตัวนั้นรอหนู
ไหน
ตีตัวนั้นให้มันขยับได้นะ จะได้ง่ายนะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวถอดให้
นั่นแหละเดี๋ยวค่อย
เออ
มันคล่อง
ตี
ใส่โซนิก
ตอนใส่มันจะง่ายเลย
อืมตีง่ายอะ
เพราะ
นั่นแหละ
ไม่เคยถอดไง
เพราะมันถอดไม่ได้
ซองมันเข้าไม่สุด
เดี๋ยวมาชมตอนใส่ครับ คลิปต่อไป
ตีง่ายอยู่ตี ถ้ามันตีโดนยาง
ก็
เดี๋ยวอันนี้ออก
ท่านใดที่มองหาอูอยู่ก็เขตลำเบอะนะครับ ถึงหน้าซ่อมแล้วครับ เตรียมลงเกี่ยวข้าว
ขึ้นไป ให้มันหมุนอย่าดึง
ท่านใดที่กำลังมองหาอู่ที่ ทำรถเกี่ยวหรือว่าอะไรนี้ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับ โทรมาสอบถามได้ครับ ราคากันเองครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ